สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเมนูของเราก็คือซี่โครงหมูตุ๋นหัวไชเท้านะคะ อันนี้เนี่ยเอาไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆเลย ตัวซี่โครงตุ๋นของเราจะมีความมีน้ำคลุกคลิกนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซี่โครงหมูค่ะ เราใช้ทั้งหมด 500 กรัมนะคะ มีหัวไชเท้า 300 กรัมค่ะ แล้วก็เห็ดหอม อันนี้เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ประมาณ 10 ดอก แต่ว่าใครไม่มีเห็ดหอมสดจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้ง แล้วก็เอามาแช่น้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ มีสามเกลอค่ะ อันนี้เคยสอนเพื่อนๆทำไปแล้วนะ เป็นคลิปที่เราสอนให้เอาสามเกลอเนี่ยมาโขลกแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มีซอสหอยนางรมนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ไอตัวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวมันจะนัวกว่าอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงรสเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถปรุงได้เองตามชอบก็ได้นะ ที่เราให้ไว้เนี่ยให้เป็น แนวทางเอาไว้เฉยๆนะ เผื่อใคร จะปรุงตามเราก็ได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงเวลาที่เราชิมแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจอะนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้แหละ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหั่นเห็ดหอมกันก่อนนะคะ เห็ดหอมเนี่ยใครจะใส่ลงไปทั้งดอกก็ได้มันก็จะสวยอยู่ แต่ว่าถ้าอยากให้มันอยู่ทั่วๆแบบไม่ใหญ่เกินไป ถ้าเราใส่ทั้งดอกมันจะดูใหญ่เกินไปเนาะ แต่ว่าอย่างเรานี้เราอยากจะให้เขาอยู่ทั่วๆเลย เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ไม่หั่นให้มันบางมากนะคะ หั่นให้มีความหนาหน่อยนึงเนาะ เวลากินเนี่ยมันจะได้เต็มปากเต็มคำนะคะ ดอกนึงดอกใหญ่ๆเราก็หั่นเป็นประมาณ4ชิ้นก็ได้นะคะ ดอกเล็กๆก็หั่นสัก3แล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวหัวไชเท้านะคะ เพื่อนๆคือว่าเราหั่นเอาไว้อยู่แล้วนะ เราจะหั่นให้เขามีความหนาเหมือนกัน เวลาที่เราเอาเขาไปใส่เอาไปตุ๋นกับหมูเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเละหมดนะคะ ถ้าหากว่าเราหั่นชิ้นเล็กๆกันนะ ก็หั่นให้มันใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลย วิธีการก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะโดยใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ มันมากไปนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกเอาไว้นะคะ ลงไปก็คือสามเกลอนั่นแหละ แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดแค่เขาพอหอมนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ผัดสักแป๊บนะคะ จนซี่โครงเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปค่ะ ยกเว้นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็คือใส่ซอสหอยซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำดื่มน้ำเปล่าสะอาดธรรมดาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ประมาณ 600 ml นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะ แล้วก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีความเดือดขึ้นมานะคะ พอเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะลดไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะ แล้วเราก็จะตุ๋นเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าซี่โครงหมูของเราเนี่ยจะเปื่อยดี ซึ่งไอตัวน้ำแกงเนี่ยเขาจะมีฟองลอยขึ้นมานะ เราจะต้องช้อนทิ้งด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ตักฟองทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ คนเขาทีนึงนะเผื่อไอ้พวกสามเกลอเนี่ยมันไปนอนก้นนะคะ มันอาจจะทำให้หม้อหรือว่ากระทะของเราไหม้ได้นะ แล้วก็คนนิดหน่อยให้เขา ไม่มีอะไรนอนก้นนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะปิดฝาตุ๋นเอาไว้เลยค่ะ ใช้เวลาตุ๋นเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ซี่โครงของเพื่อนๆด้วยนะ บางคนซี่โครงชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไม่เท่ากันนะคะ เราก็คอยสังเกตดูแต่อย่างต่ำๆเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ซึ่งเราก็ยังคงเป็นใช้เป็นไฟอ่อนอยู่นะในการตุ๋น ก็นั่นแหละก็ปิดฝาแล้วก็คอยหมั่นมาดูเขาบ้างสักครึ่งชั่วโมงมาดูทีก็ได้นะคะ อย่าเปิดบ่อยเดี๋ยวมันจะไม่เปื่อย ก็นั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยค่ะพอครบครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็คอยมาดูเขาสักทีหนึ่งเนาะเผื่อว่าบางทีเนี่ยไออย่างที่บอกแหละว่าเครื่องสามเกลอมันอาจจะไปนอนก้นแล้วก็ไหม้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตุ๋นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ตัวซี่โครงของเราก็เริ่มมีความเปื่อยมากขึ้นนะคะ เราก็ ถ้าหากว่า เพื่อนๆตุ๋นไปตุ๋นมาแล้วรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มแห้งแต่ว่าซี่โครงยังไม่เปื่อยเพื่อนๆสามารถเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ตุ๋นต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะเป็นความเปื่อยที่เรารู้สึกพึงพอใจนะคะอันนี้สำหรับเราเขาเริ่มกำลังแบบเริ่มจะเปื่อยเราก็จะใส่ ตัว หัวไชเท้าลงไปนะคะ หลังจากคนจนหัวไชเท้าเนี่ยเขาเริ่มเข้ากันดีกับพวก น้ำซุปแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะปิดฝาตุ๋นต่อนะคะเพื่อนๆตุ๋นจนกว่าหมูจะเปื่อยสุดๆเท่าที่เราจะอยากได้นะคะแล้วก็หัวไชเท้าสุกดีนะ หลังจากที่เราใส่หัวไชเท้าลงไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเริ่มจะสุกแล้วเนี่ย จากนั้นนะคะเราค่อยปรุงรสชาติของความหวานลงไปก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังคนน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะ เพื่อนๆจะต้องเบามือนิดนึงนะ ถ้าหากว่าคนแรงเกินไปไชเท้าก็จะเละไม่สวยนะคะ ซี่โครงถ้ามันเปื่อยมากมันก็อาจจะหลุดได้นะ แล้วก็หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปผัดจนเขาเข้ากันนะคะ เราก็จะตั้งไฟต่อให้น้ำมันงวดลงอีกนิดนึงนะคะ ให้มีความเป็นน้ำแบบคลุกคลิกกว่านี้นะ ก็คราวนี้เราจะไม่ปิดฝาแล้วนะคะ ก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆเลย ซึ่งเรายังคงใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็งวดลงแล้วนะ เป็นความแบบเป็นน้ำข้นๆแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติได้เลยนะว่าถูกใจหรือยัง ถ้าหากว่าถูกใจแล้วเนี่ยเราก็สามารถปิดไฟแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่ายังรู้สึกว่ามันอ่อนไปหรือเปล่า เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ ก็อันนี้สำหรับเราก็คือมันดีแล้วแหละ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูซี่โครงหมูตุ๋นไชเท้าเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย รับประทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือว่าจะรับประทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ก็แค่ปรุงรสชาติให้มันอ่อนลงนิดนึงนะ แล้วก็ตัวสูตรที่เราให้ไปเนี่ยเป็นรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบรสจัดก็อาจจะต้องปรุงเพิ่มกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราให้สูตรแบบกลางๆไปเนาะ เผื่อใครที่ชอบรสอ่อนๆก็จะได้กินได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิป ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ